เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอจังหวะกันนิดนึงนะครับ ยังไม่มานะอุ้ยพันกว่าบาท ถือว่าใช้ได้ฮะห้าร้อยสี่สิบ นี่ฮะท่านผู้ชม คูณแปดมาแล้ว สวัสดีวัยรุ่นสายดันกันทุกคนนะ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์นะครับ เทคนิคนะฮะ การเดิน bet ของเกมนี้นะฮะ Double Fortune นะ เป็นเกมสล็อตคู่รักนะฮะ และนี่ก็คือหน้าตาของเกมเขานะฮะ ภาพสวยงามนะครับ เกมนี้ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาเช็คยอดเงินกันนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบลาย bet กันนะ ใครไม่มีเหมือนผมก็รบกวนมาเล่นเว็บเดียวกันนะครับ จะได้มีลายเหมือนกันนะ จะได้มีลาย bet เหมือนกันนะครับ อ่ะฝากกันไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้ช่องใหม่ของวัยรุ่นสายดัน เออ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเริ่มต้นนะ bet ที่เราจะเล่นวันนี้นะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับวัยรุ่น อ่ะ เดี๋ยวเราเช็คกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าต่อไปนะฮะ ทำไม มัน ดงเด้งดงเด้งขึ้นอย่างนี้นะ โอเค อันดับแรกนะครับ เทคนิคนี้นะ ให้เพื่อนๆนะฮะ ปรับไปที่มูลค่าน้อยที่สุดเลยนะ นี่ฮะ หนึ่งจุดห้า บาทนะสำหรับเกมนี้นะ Double Fortune แล้วหลังจากนั้นครับ ให้เราปรับไปที่ bet สองเจ็ดศูนย์นะ เหมือนที่เราจะเล่นเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน อย่าลืมนะครับ เว็บที่ผมเล่นอยู่นะ ใครที่ไม่มี bet ไม่มีลายเหมือนกันนะ ลองมาเล่นเว็บเดียวกันนะ เผื่อเอาสูตรนี้ไปใช้แล้วมันจะได้ผล เออ นะ ต่อไปครับกด auto นะครับ ห้าสิบ ไม้นะสำหรับสูตรนี้นะสำหรับเทคนิคนี้ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ แค่เราทำความเข้าใจกับระบบ เอ ไอ เขานิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปในคลิปเรื่อยๆนะ หมุน auto spin ห้าสิบ ไม้นะฮะ สัญลักษณ์ที่เราตามหาก็นี่ฮะ ออกมา สาม อันนะครับ เป็นเหมือนกุญเอ่อเหมือนแหวน ไม่ใช่ไม่ใช่แหวน นี่ฮะ เป็นสัญลักษณ์จีนนะครับ สัญลักษณ์มงคลนะ ออกมา สาม ตัวเราจะได้ free spin นะฮะ แปดไม้ อ่า นี่ฮะ เว็บที่ผมเล่นอยู่มันก็จะมี level up แบบนี้นะ ยิ่งเลเวลขึ้นสูงเรายิ่งจะมีรางวัลมีอัตราการได้รางวัลเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ ถือว่าใช้ได้ เออ คนที่เล่นประจำนะครับ ยิ่งเล่นเว็บนี้เลเวลยิ่ง up นะ ยิ่งมีโอกาสกว่าคนอื่น จริงๆ อ่ะสองอัน สองดอกมาหนึ่งดอกครับท่านผู้ชม มาอีก มาอีกครับ มาอีกครับ โอ้โห ยังไงก็ อ้าว กำลังจะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ คู่รักของเราจุ๊บกันแล้ว พระเจ้าจอร์จมันยอดมากฮะ เป็นยังไงครับท่านผู้ชม เราได้ free spin มาแปดไม้นะครับ เรามาลุ้นใน free spin กันต่อนะว่าเขาจะแจกรางวัลหรือเปล่า เออ อันนี้ก็น่า น่า น่าลุ้นนะ อันนี้ก็น่าลุ้นกันต่อไป Free spin ของเกมนี้นะครับ เมื่อออกมาสองหน้าต่างพร้อมกันนะ มันก็จะคูณแปดได้เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอจังหวะกันนิดนึงนะครับ ยังไม่มานะ อุ้ยพันกว่าบาท ถือว่าใช้ได้ฮะห้าร้อยสี่สิบ นี่ฮะท่านผู้ชม คูณแปดมาแล้ว โอ้โห ไหลครับอย่างนี้บอกเลยว่าไหลเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะ โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพันครับหนึ่งหมื่นแล้วหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ โอ้โห mega win ฮะ super mega win ฮะ จังหวะนี้ สุดตีนบอกเลยนะครับ เข้า free spin ทีไรนะฮะ เกมนี้มีลุ้นแน่นอน นี่ฮะ แถมใน free spin ฮะ มีการเก็บจำนวนครั้งด้วยนะฮะ อีกแล้วครับท่านผู้ชม แล้วบวกมาอีกแล้วครับ big win มาแล้วฮะ หมื่นแล้วครับตอนนี้ mega win นะฮะ รางวัล mega win หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ ไหลไปต่อที่ super mega win นะฮะ จบกันที่หนึ่งหมื่นห้าพันนะฮะ โอ้โห สุดติดนะฮะ วันนี้ โอ้โห แนะนำกันหน่อยนะฮะ แล้วก็เวลาที่ผมเล่นนะฮะ เย็นๆหน่อยนะวันนี้ สองทุ่มนะฮะ ดูเวลาสองทุ่มอ่า ประมาณสองทุ่มสิบห้าทีนะฮะ ประมาณเล่นเริ่มเล่นประมาณนั้นนะสองทุ่มถึงห้าทุ่มผมก็จะเลิกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การเล่นของผมนะ อ่ะอย่างก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมมีเทคนิคดีๆแบบนี้ผมเอามาแบ่งปันแน่นอนนะฮะ เราจะไปถล่มเว็บใหญ่ๆกัน <laughs> พูดไปแล้วก็คันนะฮะ อ่า ตรงนี้ดูไม่ได้นะ อัตราชนะวินนะ เดี๋ยวเราปิดไปกัน อ่ะ หมดแล้วนะครับ ห้าสิบไม้เมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะลองขยับ bet นะครับ ต่อไปนะ ผมจะเล่นที่ลายเดิมเนี่ยครับ เล่นที่ลายเดิม แต่ว่าลองขยับจำนวนครั้งของ auto spin นะฮะ โดยเมื่อกี้เรากดไปเท่าไหร่นะ ห้าสิบไม้ปะเออ เดี๋ยวต่อไปเราจะกด สามสิบไม้ อ่ะ ดูนะฮะ สามสิบไม้ รวมกันกับเมื่อกี้เป็น แปดสิบไม้นะ รวมกันกับอันแรกที่เราเล่นไปนะ เป็น แปดสิบเอ็ดไม้นะ สล็อต PG นะฮะ อุ้ย อะไรเนี่ย ท่านผู้ชม บ้าบอคอแตกนะฮะ เงียบไปเมื่อกี้หัวใจจะวายนะครับ โอ้โห วัยรุ่นสายดัน ความดันขึ้นเลยนะเมื่อกี้ คิดว่าจะติดแล้วนะ bet ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ เข้าทีเข้าหนักเลยนะฮะท่านผู้ชม ดูจังหวะนี้ก่อน ไอ้หนุ่ม โอ้โห มาหลอกสองครั้งแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งทางฮะ อ่า เกือบจะครึ่งทางแล้ว สิบเจ็ดไม้ครับผม โอเค ผ่านไป สิบห้าไม้ครับ เหลือ สิบห้าไม้ครับ รางวัลใหญ่ๆเราก็ยังไม่ได้นะครับ สำหรับรอบนี้นะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวผมมีวิธีแก้ แก้ bet ให้ ให้เพื่อนๆดูนะฮะ มา สี่ร้อยกว่าบาทนะฮะเมื่อกี้ อ่ะ วัยรุ่น ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อ่า จะได้มีพลังมาทำคลิปเรื่อยๆนะ สี่ฮะ นี่ฮะ กดไลค์นะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อ ไม้สุดท้ายฮะสำหรับรอบนี้ครับสามสิบนะสามสิบ free spin นะเอ้ยสามสิบ auto นะ เดี๋ยวเราขยับกันนิดหน่อยนะครับ นี่สไตล์การปรับ bet ของผมนะ ปรับมาที่มูลค่าน้อยที่สุดนะฮะแล้วก็ auto สิบไม้ ไป อันนี้คือวิธีการล้าง bet นะครับอันนี้คือเทคนิคการล้าง bet ของผมนะฮะซึ่งใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อาจจะงงนะครับมึงทำอะไรของมึงวะเออมึงดูเถอะนะ ดูนะฮะแล้วก็ เอาไปปรับใช้กับตัวเองนะหรือว่าใครไม่ชอบใจก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลย <laughs> ดูครับท่านผู้ชม เงียบเลยนะเมื่อกี้ อ่ะหลังจากนั้นนะ เดี๋ยวเราจะปรับไปที่สามร้อยนะท่านผู้ชมนะ ง่ายๆ ผมจะเดินที่สองร้อยสี่สิบนะถึงสองร้อยเจ็ดสิบในแปดสิบไม้แรกแล้วหลังจากนั้นนี่ฮะผมจะเดิน bet ราคาสูงๆนะใครที่มีทุนนะ โอ้ ยัดดอกค่าแม็กกูไปแล้วค่าแม็กกูไปแล้วหาตังค์ซื้อค่าแม็กหน่อยครับเกมนี้นะ Double Fortune ฮะ อืม ตอนแรก หวังจะเอาค่าแม็กนะตอนนี้เอาซีไปก่อนนะ มาบเขาให้ครับ ขอลุ้นอีกทีนะขอลุ้นอีกทีนะนี่ฮะ level up อีกแล้วนะฮะ ยิ่ง level up เรายิ่งมีโอกาสนะ อืม จะไหวหรือเปล่าเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องขอพอนะขอลงนะสำหรับเกมนี้นะ อ้าว พระเจ้าจอร์จมาครับ big win ฮะไม้นี้ ไม่คิดไม่ฝันฮะแต่ก็เจอนะฮะหกพันสามร้อยกว่าบาทโอ้พระเจ้าจอร์จ ฟู้ เอาเว้ย ค่าแม็กมาแล้วครับท่านผู้ชมบวกมาอีกหนึ่งพันฮะ อืมจูจุ๊บให้กูดูหน่อยเด้ มาจังหวะนี้ โอ้ โอ้ เย็ดดอก เช็ดดอก อืมเงียบเลยนะครับคงไม่ไหวแล้วสำหรับเกมนี้นะ ก็ถือว่า บวกมากัน พอสมควรอ้าวเดี๋ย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 วดูจังหวะนี้ก่อนครับโอ้โห ไม่ติดนะฮะไม่ติดไม่ติดนะฮะ bet สามร้อยอาจทำให้เราเศร้าเสียใจได้ ถอยทับครับดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วโอ้โหบวกมา หนึ่งพัน บาทครับไม้นี้ เหลืออีกเก้าไม้นะ จูจุ๊บหรือเปล่าครับจังหวะท้ายเกมแบบนี้โอ้โหไม่มาเลยเว้ย เลเวลก็ up อยู่งั้นละฮะ อ้าวไม้เมื่อกี้นะฮะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ เออ เออ แหม โอเค สามหมื่นห้าเลขกลมๆ โอเคครับ หมดแล้วสำหรับ step การเดิน bet ของผมที่ผมจะมาแชร์นะ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ใครที่อยากทดลองก็เว็บอยู่ข้างล่างนะฮะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สมัครง่ายๆแค่สี่ขั้นตอนนะ สมัครฟรี ฝากครั้งแรกรับโบนัสเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ฝากครั้งแรกรับโบนัสเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ฝากได้ต่ำสุดเอ่อสิบบาทนะ อืม แล้วก็ฝาก สูงสุดนะฮะ หนึ่งพัน บาท รับโบนัสเพิ่มเลยนะ ห้าร้อย บาท โอเคสำหรับคลิปนี้วัยรุ่นสายดันต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงวันนี้นะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้วัยรุ่นสายดันกันด้วยเด้อ วันนี้ขอตัวไปซื้อแม็กก่อนนะครับ สวัสดี